เจริญพรคุณปัญญนุชแล้วก็เจริญพรท่าน ผู้ติดตามรับฟังรายการจส.100ทุกท่าน เช้าวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่อง หลักธรรมที่ รักษาโรคท่านเรียกว่าโรคกะปาละหรือโรคกบาล ธรรมเป็นเครื่องรักษาโรคสองประการคือหิริและโอตตัปปะนะ หิริและโอตตัปปะสองประการนี้ท่านเรียกว่าธรรมรักษาโรค ธรรมรักษาให้โลกใบนี้คือให้โลกอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ท่านเรียกว่าโลกบาล ธรรมที่รักษาให้โลกเจริญ ทำไมจึงเรียกว่ารักษาให้โลกเจริญเพราะว่าคนมีคุณธรรม คุณธรรมนำชีวิต ถ้าคนมีคุณธรรมนำชีวิตโลกใบนี้ มันก็จะไปตามคันลองคลองธรรม เพราะว่าหิริโอตตัปปะสองประการเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้เกิดศีลบริสุทธิ์ศีลบริบูรณ์ เช่นว่าคนไม่ฆ่ากันคนไม่เบียดเบียนกันคนไม่ทำร้ายกัน นี่ก็เพราะว่ามีคุณธรรมข้อนี้คือมีหิริ แปลว่าหิริตัวนี้แปลว่าความละอายชั่ว โอตตัปปะศัพท์นี้แปลว่าละอายต่อผลของความชั่วท่านอุปมาเปรียบเทียบอย่างนี้นะคุณปัญญนุชนะ ท่านอุปมาเปรียบเทียบเหมือนกับ คนที่ใส่เสื้อผ้าอันสะอาด แล้วเขาก็จะไม่เข้าใกล้สิ่งที่สกปรก ฉันใด อหิริตัวนี้แปลว่าความละอาย คนที่มีเสื้อผ้าอันสะอาดกลัวเสื้อผ้ามันจะเปื้อน โอตตัปปะศัพท์นั้นแปลว่าเกรงกลัวเมื่อ เสื้อผ้าอันสะอาดมีผ้าขาวเป็นต้นถ้าเกิดว่าเราไปแปดเปื้อนกับ สิ่งสกปรกแล้วทำให้เสื้อผ้าเปื้อนเขาจึงไม่เข้าใกล้ฉันใด หิริแปลว่าละอายคือไม่เข้าใกล้โอตตัปปะเกรงกลัวต่อความสกปรก คือเสื้อผ้ามันก็สะอาดฉันใดหรืออุปมาเปรียบเทียบ หิริตัวนี้แปลหมายความเปรียบเทียบเหมือนบุคคลผู้เห็นอสรพิษ แล้วก็ไม่เข้าใกล้อสรพิษเนี่ยเปรียบเหมือนหิริความละอาย เพราะว่าทำไมเพราะว่า อสรพิษมีงูเห่าเป็นต้นท่านว่าถ้าเข้าไปใกล้แล้วนะ มันจะฉกกัดเอา ทำให้เราถึงตายหิริละอายคือกลัวเกรงกลัวต่อผลของ เกรงกลัวต่ออสรพิษเปรียบเหมือนหิริส่วนโอตตัปปะนั่นเกรงกลัวต่อผลของมัน งูเห่าถ้ามันฉกกัดแล้วทำให้เราตาย แล้วจึงไม่เข้าใกล้ นี่จึงเรียกว่า หิริโอตตัปปะนี่มีเกิดขึ้นในบุคคลใดในจิตใจของบุคคลใดแล้วมันรักษาบุคคลให้เป็นปกติ ปกตินี่เขาเรียกว่าศีลนะศีลหรือศีละแปลว่าปกติ คนที่มีหิริละอายชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวต่อผลของความชั่วไม่ทำชั่วเพราะผลชั่วออกมาแล้วมันทำให้บ้านเมืองเนี่ยเดือดร้อน อย่างการโกงกินกันอย่างเนี้ย คนโกงกินตอนที่คิดมันก็ดีแหละ แต่ว่าเวลาทำไปแล้วมันทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนเสียงบประมาณแผ่นดินเป็นต้น แล้วก็ประชาชนคนทั้งหลายก็รับไม่ได้แล้วคนคนนั้นก็อยู่ไม่ได้ เนี่ยหิริถ้าคนมีหิริละอายชั่วมีโอตตัปปะเกรงกลัวต่อผลของความชั่วจะทำให้ศีลบุคคลนั้นมั่นคงนะศีลมั่นคง คนไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกัน ไม่ลักไม่ขโมยไม่ฉ้อโกงไม่รับสินบนของใคร นี่คือมีหิริแต่ถ้ารับมาแล้วเขาก็ต้องเอาคืนนะก็ว่าต้องเห็นโทษของมันคือโอตตัปปะ มันมีผลมีโทษ เพราะฉะนั้น ไม่ลัก ไม่ขโมยของใคร ทรัพย์สมบัติของใครใครก็รักใครก็หวงแหนทรัพย์สมบัติของเราเราก็รักเราก็หวงแหนอย่าไปลักอย่าไปขโมยกันคนที่ไม่ลักไม่ขโมยก็เรียกเป็นคนปกติ คนปกติคำว่าศีลแปลว่าปกตินะ ปกติ ท่านจึงกล่าวเป็นคำกลอนไว้ว่าคนเป็นปกติเหมือนคนมีใส่ของประดับ เหมือนกับเครื่องประดับข้างนอกนะศีลนะงามภูษาอาภรณ์เครื่องประดับ ย่อมแปลกลับความงามตามสมัยงามที่ยงคงล้ำกว่างามใด คืองามใจใฝ่ธรรมประจำตน คนมีศีลมีหิริมีโอตตัปปะเนี่ยไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนไม่ทำลายสองไม่ลักไม่ขโมยสามไม่ผิดรักกันโอ้ปัจจุบันทุกวันนี้ ไม่มีกติกาสังคมโลกฆ่ากัน ยิงกันทะเลาะกันตีกันแย่งกันเพราะว่าผิดศีลข้อ3คือข้อกาเม ไปคำว่าผิดศีลกาเมก็คือไปผิดของรัก ไปล่วงละเมิดของที่เขาไม่ ได้อนุญาตเป็นลูกของใคร ลูกของพ่อแม่ของคนนั้นเราไป พากเขาไปอย่างนี้เขาเรียกว่าผิดของรักกัน หรือสามีภรรยาเนี่ยนอกใจกัน สามีนอกใจภรรยา ภรรยานอกใจสามีก็เลยหวาดระแวงภัย เมื่อหวาดระแวงภัยภัยรอบด้านจึงเกิดขึ้นนะภัยรอบด้านจึงเกิดขึ้นฆ่ากัน เนี่ยเป็นผลที่เกิดขึ้นจากความไม่มีหิริโอตตัปปะ ถ้าคนมีหิริโอตตัปปะรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเหมือนญาติเราเป็นญาติเป็นมิตรกันเราจะไม่ผิดรักกัน อย่างนี้ไปตามตอกเขาเรียกว่าคันลองคลองธรรม นี่ศีลข้อที่3ก็เกิดจากหิริโอตตัปปะ ส่วนข้อที่4ก็คือไม่พูด คำอันไม่เป็นจริงไม่ใส่ร้ายป้ายสีกัน คนที่พูดคำไม่เป็นจริงมันมีผลทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ผลทางตรงก็สังคมโลกเขาพิสูจน์แล้วว่าหมอนี้พูดคำไม่จริง และคนที่พูดคำไม่จริงนะ ชาวโลกคือชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นเขารู้เขาจะพิจารณากัน คนไหนที่พูดจริงทำจริงนะชาวโลกเขาก็พิจารณากัน ทำไม คนบางคนตายไปแล้วเขายังสรรเสริญแซ่ซ้องสาธุการเพราะคนนั้นเขาพูดจริง พูดคำสัตย์คำจริง เขาจึงแซ่ซ้องสรรเสริญจึงตายไปแล้วเขายังพูดสรรเสริญถึงเขาจะไปไหนก็ตามคนจึงอยู่ในดวงใจของเขา แต่บางคนเนี่ยพูดคำไม่เป็นจริง แล้วการยอมรับของสังคมโลกเขาจึงไม่เอาเขาจำไว้ เพราะฉะนั้นสังคมโลกเนี่ยมันเห็นชัดๆอยู่หิริละอายชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวของคนชั่ว อย่างถ้าพูดถึงศัพท์ธรรมะในพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ อภูตวาทีนิรยังอุเปติคนที่พูดคำไม่จริง พูดแล้วว่าจะไม่ทำพูดแล้วว่าจะไม่เอาพูดแล้วจะไม่เป็น แล้วก็กลับมากลืนน้ำลายตัวเองนั่นแหละคือคนไม่มีหิริละอายชั่วสอง โอตตัปปะไม่เกรงกลัวต่อผลของความชั่วไม่มีกฎกติกาไม่มีระเบียบแบบแผน อย่างนี้เขาเรียกว่าและชาวโลกเขาก็ตัดสินเขาก็พิพากเอา ก็เป็นไปอย่างที่ว่านะเขาเรียกว่าไม่มีหิริโอตตัปปะถ้าคนมีหิริโอตตัปปะเนี่ย เกรงกลัวต่อผลของความชั่ว ไม่ ละอายต่อความชั่วเขาก็จะไม่พูดคำไม่จริง นี่ก็เป็นข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ก็คือ คนมีหิริโอตตัปปะเนี่ยเขาจะไม่เสพดื่มของมึนเมา เพราะอะไร น้ำมึนเมาเขาเรียกว่าน้ำย้อมใจน้ำย้อมใจคือมันทำให้ ไม่สามารถควบคุมสติได้เพราะว่าตัวนี้น้ำอันนี้มันจะทำให้ประสาทของเรามึนงง แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้ สติปัญญาจิตใจตั้งอยู่ในปกติเพราะว่ามันจะไปบังคับส่วนประสาทต่างๆเขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยสุราเมรัย มันมีโทษนะ คนที่เห็นผิดว่าสุราเมรัยดี เขาจึงชอบว่าสุราเมรัยนั้นมันเป็นที่ตั้ง ของความเพลิดเพลินเจริญใจ เพราะมันทำให้เราใจกล้าแล้วก็ทำให้เรามึนเรางงแต่ถ้าเรา มันติดเสร็จแล้วท่านอุปมาเปรียบเทียบว่าเหมือนกับ คนตาบอด คนตาบอดเนี่ย หรือคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่แล้วบอกเหล้าไม่ดีบุหรี่ไม่ดีคนคนนั้น มันเหมือนคนติดเหล้าแล้วไปบอกว่าเหล้าไม่ดีบุหรี่ไม่ดีเนี่ย เขาไม่เห็นโทษ เหตุที่ไม่เห็นโทษก็เหมือนกับว่าคนที่ตาบอดมาแต่กำเนิด ไม่เข้าใจตาบอดมาแต่กำเนิดเนี่ย พระอาทิตย์จะขึ้นกี่ดวงกี่ดวงเขาจะไม่มองเห็นแสงสว่าง จะไปบอกว่าสีเขียวเป็นยังไงสีแดงเป็นยังไง ว่า เหวมันเป็นยังไงไฟเป็นยังไงน้ำมันเป็นยังไงเขาจะไม่เห็น คนที่ติดสิ่งเสพติดเหมือนคนตาบอดจะอธิบายเหตุผลให้ฟังเขาไม่เข้าใจ เมื่อใด โทษของมันมาถึงแล้วคนเหล่านั้นจึงจะรู้สึกว่าโอ้นี่มีโทษจริงๆอย่างขอพูดว่า สุราเมรัยนะมันมีโทษถึง5ประการเนี่ยอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า1ธนชานิ เสื่อมทรัพย์ เงินเดือนออกแทนที่จะกลับบ้านไปอยู่กับลูกกับแฟนโอ้บางทีไปเข้าโรงเหล้าโรงสละกินเหล้าเมายากินกับกินแก้มบางทีเงินเดือนเดือนหนึ่งออกคืนเดียวหมดเลย นี่ธนชานิเสื่อมทรัพย์เห็นชัดๆเลย2กระหับปวัฒนีก่อการทะเลาะวิวาท นี่เกิดมาจากเรื่องสุราเมรัย นี่กระหับปวัฒนี3โรคานังอายตนังเป็นรังของโรค โรคตับแข็งโรค มะเร็ง โรค เขาเรียกว่ารับประทานอาหารไม่ได้เขาเรียกประสาทลิ้นตายด้านเนี่ยเขาเรียกว่าโรคานังอายตนัง ข้อที่4ก็คืออากิติสัญชนีเสียชื่อเสียง ลูกใครเมียใครถ้าติดเหล้าติดสุราแล้วบางทีเสื้อผ้าที่เคยนุ่งบางทีถอดไปพาดบ่าซะ อย่างนี้เขาเรียกว่า ขาด เสียชื่อเสียง อหิริโกปนังอหิริโกปนังคือขาดความละอาย เปิดของลับในที่เปิดเผย แล้วไปนอนกลางดินกลางทรายนอนข้างถนนหมาเลียปากเป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกว่า นี่คือขาดความละอายและข้อที่6ก็คือทุปัญญากรณีโยทอนกำลังสติปัญญา เนี่ยเป็นเรื่องของคุณธรรมที่ คนถ้ามีหิริโอตตัปปะแล้วเขาจะควบคุมจิตใจเพราะฉะนั้น ปีใหม่ของไทยเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลของกรานต์ปีใหม่ของไทยแล้ว ให้คนไทยนี่ก็ให้จิตใจชุ่มเย็นด้วยหิริละอายต่อ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องและมีโอตตัปปะเกรงกลัว ต่อผลที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เรากระทำไป ถ้าโลกใบนี้มีหิริละอายชั่วมีโอตตัปปะเกรงกลัวต่อผลของความชั่วโลกใบนี้ก็จะมีแต่ความสงบร่มเย็น วันนี้ก็เลยฝากหิริโอตตัปปะคุณธรรมเป็นเครื่องรักษาจิตใจให้ใจเย็นๆไว้นะขับรถ เราอย่าใจร้อนเกินไปขออภัยท่านผู้ขับรถนะก็ให้มีโอกาสมีเวลาให้โอกาสเขาโอกาสเราขยับหน่อยไปหน่อยให้น้ำใจกันเราก็จะไปบนถนนได้อย่างไม่มีภัยแล้วก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางไม่เสียเวลาไม่เสียธุรกิจการงานวันนี้ก็เลยฝากคุณธรรมหิริโอตตัปปะคือโลกบาลธรรมรักษา โลกมนุษย์ใบนี้ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขไว้แค่นี้ก็เจริญพรคุณปุญญนุชนะ